สวัส ดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมในช่อง ปามนั่นเอง หรือว่า P A N หรือว่า P N A วะ P N A ก็ว่าแล้ว วันนี้นะฮะ ผมจะพาทุกคน มาดูช่อง TikTok ผมเฉยๆนะฮะ แล้วทุกคนน่ะ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามนะฮะ ตอนนี้นะครับผมเพิ่งสร้างเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ๋อ นี่นะ
One two three คนโสดว่าไงเราจะไปด้วยกันลืมความเจ็บความเศร้าวันนั้นแล้วมัน
นี่ไงขั้นตอน นี่ไง เป็นไง เป็นไง อย่าลืมติดตามในแอป TikTok ด้วยนะฮะ เป็นไง แต่ละคลิปก็มี Free Fire นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร นี่เป็นไง คลิปนี้เท่สุดนะทุกคน ดู ตัวละครอะไรนะทุกคน ทุกคนช่วยบอกทีว่าผมจะใช้ตัวละครอะไร ซีโร่หรือเอล็อก หรือสกายเลอร์ หรือโคโน่นะฮะทุกคน ถ้าใครตอบถูกเอาไปหนึ่งสตางค์ คลิปนี้ผมลาไปก่อนและพา ผมพาทุกคนมาดูช่อง TikTok เอง